สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมก็รีวิวต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือกล้องยิงเร็ว Bushnell เอ อาร์ นะครับ Bushnell เอ อาร์ แท้นะครับ รุ่น หนึ่งขีดสี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ Bushnell เอ อาร์ สองสองสาม รุ่น หนึ่งขีดสี่คูณยี่สิบสี่ ก็คือนะครับ ตัวเนี้ยนะครับต้องย้ำเลยว่า Bushnell เอ อาร์ กำลังมาแรงนะครับ ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกโครงจีนกระจกญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้บริษัทแท้เดี๋ยวนี้นะครับมาผลิตที่จีนกันเยอะนะครับ นี่ก็แท้เหมือนกัน แล้วก็ต้องใช้กระจกญี่ปุ่น แล้วก็อัดแก๊สไล่ฝ้าไล่ฝุ่นด้วยนะครับ กระจกพวกนี้เป็นเลนส์ เอช ดี นะครับ ย้ำเลนส์ เอช ดี มันจะชัดมากเลยนะครับ แล้วก็ Bushnell เอ อาร์ แท้ทุกรุ่นนะครับ ย้ำเลยต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะเขาต้องติดมาให้นะครับเขาเรียกสติกเกอร์เงานะครับของ เอ อาร์ แท้ต้องมีนะฮะถ้าไม่มีปลอมทันทีนะครับ ต้องมีนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ว่าแถมอะไรบ้างนะครับ แต่ให้ดูเส้นเล็งก่อน Bushnell เอ อาร์ ทุกรุ่นเส้นเล็งจะเป็นแบบนี้กากบาททั่วไปนะครับ แต่ว่าข้างล่างก็จะมีจุดอยู่ประมาณ สามสี่ จุด เส้นเล็งของ เอ อาร์ ทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สิ่งที่แถมนะฮะนี่เลย ฝาครอบกล้องหน้าหลัง ฝายางยืดเป็นเรื่องปกติของ เอ อาร์ อยู่แล้วจะฝาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเงาๆหน่อย คู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ขาจับน็อตคู่นะครับนะครับ ขาจับน็อตคู่นี่คือแข็งแรงมากนะ แข็งแรงจริงนะครับ ตัวนี้นะครับคอท่อจะ สามสิบ มิลนะครับคอท่อ สามสิบ มิล เป็นท่อใหญ่มองชัดเจน เพราะหน้าเลนส์ก็ ยี่สิบสี่ มิลอยู่แล้วนะครับ ตัว เอ อาร์ สองสองสาม ระยะซูมก็คือระยะตั้งแต่สาม อ่า สามเมตร จนถึงประมาณ หกสิบ เมตร ห้าหกสิบ เมตรเลยนะครับ ระยะซูมอยู่ประมาณนี้เพราะมันเป็นกล้องยิงเร็ว ความยาวก็นี่ ประมาณคืบหนึ่งของมือผู้ชายทั่วๆไปนะครับ สั้นนะครับ สั้นนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสักห้าขีดได้มั้งนะครับ น้ำหนักก็อาจจะแบบอาจจะไม่เบามากนะฮะกำลังดีเขาเรียกกำลังดี มีโลโก้ตัวนูนนะฮะ Bushnell เลยนะครับ ตัวแท้เลยนะครับ นูนขึ้นมาเลยนะครับ serial ตรงนี้นะครับ มีบอกหมดละเอียดนะครับ ตัวล็อกสเกลนะครับครบ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ารู้สึกว่าแข็งแรงทนทานมากนะ รู้สึกมันถึกดีนะฮะ มันถึกดีนะครับ มันถึก มีปรับ อ่า ไม่มีปรับหลานะ แต่มีปรับตาหลังให้บวกลบตาหลังให้ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ บวกลบตาหลังให้นะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวใช้ได้เลย ผมบอกเลยว่าใสชัดเจนมาก ใสแจ๋วอะแต่ให้ดูนี่ผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่ให้ดูเส้นเล็งไปแล้วนะครับ ก็เส้นเล็งเดียวเดียวกันแหละนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับสำหรับที่ผมส่องตัวนี้ไม่ค่อยชัด เพราะว่าผมบอกเลยมือผมสั่น อีกคนจับถ่ายอีกคนอย่างเงี้ยมันจะสั่น ก็เลยให้ดูเส้นเล็งที่หน้าจอคอม ตัวนี้ท่อสามสิบนะฮะเป็นปรับนอกนะฮะย้ำว่าปรับนอก หมุนปรับได้เลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาหมุนปรับได้เลยนะครับ ใช้สเกลแบบ set zero ก็คือเรา set zero ได้โดยเอาหกเหลี่ยมนะครับเรามีแถมอยู่แล้วนะหกเหลี่ยมเนี่ย ไขตรงเนี้ยนะครับคลายออกมาแล้วมันจะ set zero ได้นะครับให้ตัวนี้มันฟรี นะครับ ปรับก่อนนะผมแนะนำว่า ปรับกล้องให้แม่นก่อนแล้วค่อยคลายให้มันฟรีแล้วค่อยปรับเซตมาที่ศูนย์ เห็นไหมฮะให้ตรงกับเลขเนี่ย นี่นะครับ ปรับให้แม่นก่อนนะครับพอปรับแม่นเสร็จแล้วค่อยคลายตัวนี้ให้ฟรีแล้วหมุนมาที่เลขศูนย์แล้วก็ล็อกเข้าไป เขาเรียกเซตศูนย์หรือ set zero นะครับ ข้างหน้าก็มีโลโก้นะ Bushnell ตัวแท้นะฮะเบิกวังบุรพาวังบุรพาก็ขายกันนะแต่ตัวเนี้ย ราคาไม่ค่อยแพงสมัยก่อนแพงสมัยก่อนตวงหกเจ็ดพัน แต่นี้แพงแล้วเหลือเหลืออยู่สามพันปลายๆนะครับ ย้ำว่าแท้นะสบายใจได้เลยนะครับซื้อที่ไหนในประเทศไทยก็ต้องมีก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ แต่ย้ำว่าตัวนี้ต้องมีสติกเกอร์เงาทุกตัวนะครับ ถ้าไม่มีปลอมทันทีนะครับ ราคาเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะตัวนี้ก็ขายดียิงเร็วนะครับ เดี๋ยวราคาวงลงไว้ใต้คลิปให้แล้วก็ไลน์ก็ลงไว้ให้โอนเงินก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมก็จะรีวิวของดีๆมาเรื่อยๆนะครับ ราคาไม่แพง ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ